สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะสบาพาทุกคนมาแวะร้านขายหมักแตงเคนตะลุอยู่ที่เขตบ้านห้วยนครไกสอนเด้อทุกคน
สบายดีเอ้ย
เออสบายดี
เอ้ยเจ้าของห้านหมักแตงซื้อหยังเด้นี่เนาะ
แม่แหล่แม่แหล่
แม่แหล่เนาะโอ้ห้านขายหมักแตงอยู่บ้านห้วยเด้อไผมาแวะอุดหนุนได้เด้อสายทางเมืองขวาออกมาทางนครไกสอนกลับมาแต่ปักเซแล้วเป็นเบื้องซ้ายเนาะ
แม่แหล่บ้านหวย ห่านเพิ่นสามห่านเด้
เออ อันนี้ก็แม่นวะ
ห่านก็ซ้ำซามีกล้วยมีหยังมีเบิด
อันนี้ก็ห้านเจ้าอีก
แม่น
นึกว่าคนละเจ้า
อันได้ตัวไหนกะห่านน้องสาว
โห โอ้กี่แท้ละเจ้าเดียวเนาะเฮ็ดสองห้านจ้ะ
เจ้าเดียว
อิงตามไผสะดวกจอดเบื้องใดเนาะ
แม่นกะค้าประจำเฮามาเด้
เอ ออ่าๆๆๆสบาย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ข่อยจังได้อัน
นะลูกค้าบ่
แม่นข่อยยังได้คนมาสื่อลูกค้า
เท่าไรอันนั้นนั่นอิหยังก็บ้าน
โลนึงซอหาพันบ้านหวย
โลสหาพันกีบบ้านหัวเนาะนี่เนาะ
เออบ้านมักแตงนะคู่ปีทุกปีทุกปี
ปลูกคูปีบ้านหมักแตง อืมปลูกเองบ่หรือซื้อ
โดยปลูกเอง
ปลูกเองเดี๋ยวลิเลือกเอาบ่ตัวเราเห็นเป็นถุงนี่บ่ฮู้ว่างามหรือบ่
งามบ่มีหน่วยนาวนี่
ยันถึงหน่วยเน่า
งามคือหยังนี่ว้ายไข่ไข่นี่นี่อันนี้แห้งงามนี่ตัวนี้
งามคือหยังนี่ได้แล้ววะ บ่ตัว
มักแตงปิดมือสาวนี่
ตัวกล้องอยู่ของบ่งามมันบ่
แห้งงามมาแล้วน่ะ
รุดเท่าไรก็จะว่าคันเอาเป็นถุง
สองแสนสี่
สองแสนสามบ่ได้บ่
ยอมสาวเอ้ย
เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่
เขายังไปรุดโลสามสิบน่ะ
จะปลูกจะปลูกเอง
นี่นี่
บ่
สวนมันก็ขาว
โอ้
ท้ายห้องอะไรลงไปห้องห้องหัวหวยลงตรงแมนเบิด
คือบ่เห็นอันน่ะเนาะ
ฮะ
แบบใดนี่เครือนี่ยาวขึ้นบ่หรือว่าเป็นเครือลามดิน
อู้ก็เราจะอ้อนจะอ้อน
หาแล้วยังวะ
แถวนั้นแถวก็บอกเปล่าห้องตามหวยตามห้อง
บ่ ความหมายน่ะเจ้าปลูกเองหรือว่าเจ้าหับของเขามาขาย
บ่ได้ขายนี่ข่อยบ่ได้ปลูกเองน้องสาวข่อยปลูกข่อยขายน้องสาวข่อยเป็นคนป้ลูกข่อยเป็นคนขายอันว่าที่ทั้งปลูกทั้งขายน่ะบ่ได้สาวคนละบาทสวนก็เป็นเท่าใด
โอ อ่าอ่า อ่า
อันเดนั่งแหวนั่งแหวสวนเดสวนทุกข่อยได้กกเผาเทียง้โมงสังกะสีน่ะ
โอ แสดงว่าหลายคนในเรื่องปลูกนี่เนาะ
โอ้หลายคนยังเฮ็ดได้ได
ว่า
เออ
บ่หลายคนมาปลูกอันนี้
บ่บ่ปลูกใส่ขี้ดินคือปลูกมะม่วงนี่
ปลูกในขี้ดินเลยเลย เออ
แล้วก็มันก็ขาวเปื้อเอาไปโอ้ยคือืเจ้าคือเจ้าเมืองคนลงมาบ้านสุข่อยนะมาให้ทึนนะ
อ ม อืมอืม โอ้เพิ่นให้ทุนบ่
แม่นหกร้อยล้านเพิ่นหายปีนี้
โอ้
ธนาคารนโยบายก็ให้หกร้อยล้าน
บัดนี้หกร้อยล้านเลยจ่ายคืนบ่
อันเพิ่นก็ให้คำนวณเท่านั้นปีเท่านั้นปีข่อยก็เอาหาสิบล้านคือกันค่ะขายง่ายมือเพิ่นเอามาให้เบิ่งมาหาเพิ่นมาหาเบิ่งลงตัวจริงแล้วเพิ่นให้
อืม เจ้าเมืองเมืองเฮานี้นครเฮานี้
เจ้าเมืองนครไกรสอนนี่
โอ้
เจ้าหน้าเพิ่นก็ลงมาแล้วเพิ่นก็มาถ่ายเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นให้นี่ให้อันเฮือนละห้าสิบล้านบ่หรือว่าแล้วแต่ผู้อยากได้
ออกแน่น่ะ ใครจะได้หน่อยเอาหน่อยใครใครมีปัญญาหลายเอาหลาย
อืม
เอาเอามาปลูกทางขาขายนี่
บัดเฮาจ่ายเพิ่นจ่ายแบบใดบัดนี้
อันจ่ายสองเถื่อ
โอ้ ซีมึงนี่ก็ว่าแซ่บบ่วะ
เพิ่นเพิ่นได้ซีมเลยได้แสบได้
ชิมเลยเจ้า
เออสินี่ครึ่งหนึงข่อยว่าอยู่รถ
โอ้เอา
ข่อยกินบ่เบิดบ่บ่แม่นว่าบ่เบิดปะ
ปีหนึ่งปลูกได้จักเทื่อ ปีนึงปลูกได้สองเทื่อหอดเทื่อหา
อ่า
เขาลงลืมหนึ่งเลยลืมสองเขาลงอีกอ่ะ
ลงนั่นบ่ได้
แม่น
เริ่มเริ่มเดือนใดก่อนนี่ฮะ
เฮ้ยเขาประทานหายเพิ่นกินบ่เนาะป้าก่อนเช้าป้าป้าป้า
อืม บ่เอื้อย
ฮะ
น้ำลูกน้ำหลานเนี่ย
เดือนเดือนเจ้า
เขาเริ่มแต่เดือนสิบเอ็ดอันนี้นะ
เขา บอกเริ่มปลูกทำอีได้ไหน
อันแต่เดือนสิบตัวนี้นะ
อื
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเขาปลูกนะ
ม น้ำนี่เพิ่นเอาน้ำหยังหด
น้ำห่วย
โอ้ได้
ปลูกอยู่ซ้ายห่วยจังได้
ได้ขึ้นมาแล้วนี่เนาะ
นั่น
อันปลูกแถวนี่ก็บ่ได้นี่นี่ปลูกแถวนี่ก็บ่ได้
แซ่บ แซ่บมันบ่
แซ่บแซ่บ
ปลูกแถวแซ่บหาประกันนี่แม่ไหมนี่ฮะก็ปิดเหมือนเช้านี่
อืม เออ
บ่ตัวใครอีก
เดี๋ยวถุงหนึ่งสิบโลสิบ
ฮ้อนได้ปะนี่
สิบโล
โลนี่สองแสนสี่นี่เนาะเพิ่นสงสัยสิอุ้มไปส่งให้อยู่รถ
สองแสนห้าลดให้สิบพัน
เออโลหนึ่งสหาพันกีบ
โดยใหม่ๆงามๆเด้มัน
หมักแตงบ้านซอกบ้านห้วย
บ้านหวยบ้านหวยบ้านชอบ
บ้านเออบ้านห้วยเนาะนี่เนาะเออโอเคอ่ะเอาเงินบ่จ่ายบ่
ห่วยบ้านห่วย ไปนะไปนะ โตแล้วจ้า
ค่ะ
เอาได้บางแตง
มันจ่ายเงินมาต่างไทย
เออเพราะว่าบักแตงเอาไปเลยได้ป่ะ
อ่าเงินเงินบ่หายเลยแม่บ่หายเลยค่ะ
อืม
จักหน่อยอีกสิบห้ามื้อเต็มหมดสองฝาข้าง
อืมบ่
แม่น
อ้าวมันเป็นอันน่ะ
มันเริ่มปิดเลยเด้ฮะกับปิดสามสวนฮะเด้ รับได้ทางมาฮะเด้
อันเริ่มสุกว่าซั่นซะ
แม่น
แม่นบ่ โอ้ เพิ่นให้ทุนเนาะ
เพิ่นให้ทุนรัฐบาลหกร้อยล้านบ้านหวย
มีซาคือบ่ไว้นอก อืม
เพิ่นมาลงเบิ่งตัวจริงแล้วเพิ่นให้ได้
แต่เพิ่นให้จ่ายสองสองเทื่อ
สองเทื่อคือข่อยนี่ก็เพิ่นเก็บเทื่อหนึงน่ะสองห้าล้าน
อืม
แต่กี่ดอกจะได้จ่ายเพิ่นทุกเดือนได้
บัดนี้เฮา เดือนหนึ่งเท่าใดหั่นดอก
สามแสนปลายห้าสิบล้านนะ
เดือนหนึ่งสามแสนปลาย
ทุนของรัฐบาล
โอ
มาแต่เวียง
้ บัดนี้สมมุติเฮาจ่ายเบิดแล้วก็เฮาก็เอาทุนเฮาเองมาเฮ็ดเนาะบัดนี้เนาะ
ธนาคารนโยบาย สมมุติอแมน อะไรเพิ่นมาเก็บเงินอีกเทื่อที่สอง
เออ
ให้เบิดถ้าบ่เบิดไปเฮ็ดสัญญาต่อ
อืม อืม โอ้มีสัญญาเพิ่นให้แต่เฉพาะบ้านจุมเจ้าแสดงว่าเนาะ
แม่ ให้แต่บ้านสู้ห้านี่เพิ่นลงมาเบิ่งตัวจริงแล้วเจ้าแข้งเจ้าเมืองน่ะ
อืม เออๆๆเพิ่นว่ามีเงื่อนไข
เจ้าแข้ง
โอ
เจ้านครก็เจ้านครเอิ้นว่าเจ้าแข้งมันบ่
้ บ่แล้วเจ้านครก็เจ้านครเจ้าแขวง
เมืองก็ลงมาเจ้านครก็ลงมา
เออก็มีทั้งเจ้า เจ้าเมืองเจ้าแขวงชมนั่นแหละเออ
สองสองส่วนแม่นแหละสองส่วนเพิ่นลงมา เพิ่นเพิ่นชี้แจ้งดอกลงมาแล้วก็ชาวสวนแล้วก็ไปร่วมกันแล้วเพิ่นก็ทายออก
อืม ทั้งหมดบ้านนี่มีแต่ชาวสวนบ่
ฮะ
ในบ้านมีแต่ชาวสวน
บ่แม่น
เออชาวคนคนเฮ็ดสวนเออ
ชาวชาวชาวสวนชาวปักสวน
เออชาวไร่ชาวสวนนึกว่าชาวคน
และไปไปร่วมกันอยากเอาหยังไผเพิ่นกินก็เอาให้เพิ่นอยากเอาให้แล้วก็
โอเค เออ
บ่อยากตอนก็บ่ตอนเพิ่นลงมาแหละเพิ่นก็มาถ่ายออก
เออเออเออ
ในโทรทัศน์นี่แหละไป
มื้อหน้าเฮามาถ่ายก็ได้บ่
ได้อุ้ยมาบ่ได้ได้ได้ไป
เออเดี๋ยวเฮาสิเอาเบอร์เฮาสิเอาเบอร์จะไว้เฮาก็อยากเบิ่งสวนหมักแตงงามๆคือกันเนาะ
แล้วคอยบ่ได้พาจะไปได้เพิ่นคอยมีแต่สิบอกจะไปให้ได้
เออ โอเค โอเคแต่ว่าเจ้า
แม่น
จากสบาก็ขอเบอร์เพิ่นแล้วก็สิเพื่อจะได้ออกเฮาสิออกมาหาหั้นน่ะ
ลง
โอเคเนาะตอนนี้ก็มีลูกค้า มาแล้วเพิ่นก็ฟ้าวไปเนาะเอ้ยแหละเพิ่นก็ฟ้าวไปขายเครื่องก็ซั่นแล้วพวกเฮาก็สิได้พากันออกเมือซะก่อนเนาะทุกคน ไปไกลมาก็อย่าลืมมาแวะซื้อช่วยอุดหนุนช่วยเอื้อยเพิ่นเด้
เนาะเอาก็สิได้เมื่อก่อนเด้อ
อ เจ้าตอนนี้ก็แม่นพวกเฮามุ่งหน้าออกสู่เมืองจำพรเนาะทุกคนออกจากนครไกรสอนเพื่อจะเมื่อบ้านไปบ้านนาใต้เนาะ ไปยาม พ่อแม่พี่น้อง เจ้าเลาะสายทางนี่ก็ตอนนี้เนาะยังบ่หลายปานใดร้านขายหมักแตง
ตรงให้แดงบอกเลย
ใส่ข้าวหลามก็เจ้าขายบ่
ขายสามบาท
ขายสามบ่ อันนี้เป็นเขตก็เจ้าขายบังข้าวหลามเนาะ
นี่ตัวนี้นะ
จะมีฟืนนี่ โอ้นี่เขตเมืองจำพรเด้อขาไวๆ ช้าหน่อย
คนแรกตัวหนามันจะมี
มีสอง
มีมี
มันตอกแซง
หอยตรงยาง
เบาๆ อาหารขายทำไมเหลือบแท้
ใน
เฮ้ย เรื่องแดด สายทางนี่สิมีแต่อาหารเด้อ ยำจิโร่ก็จิโร่เด้ ยำหน่อไม้ก็หน่อไม้
ไม่มันแดงไม่ได้ค่ะมันจะไม่
หน่อไม้ไล่
แม่ทำไมไรเป็นแดง แกะเลยเรียบร้อยดีหมาบางอย่าง
อ๋อคุณนะ สองฝั่งทางนี่จะมีหน่อไม้เนาะ แต่ว่ายามนี้มันบ่หลายคือเดือนเก้าเดือนสิบ เดือนเก้าอันนี้เป็นแหนงมันเนาะ เดือนเก้าเดือนสิบนี่ทุกห้านเลย ตูบตะปอกตะแป๊บแถวนี้ค่ะ นี่
เด็กหน่อย
อืมหน่อไม้ ในสวนเขาก็พอได้แกงอยู่เด้
ไม่ไปหา
มาเด้อพี่น้องกินมักแตงกันนะ อันนี้เคียนตะโลเด้อ สบาซื้อหมื่นหนึ่งเนาะ หมื่นหนึ่งกับสองเพิ่นขายให้สองแสนสี่ แต่ว่าเพิ่นขายเป็นกิโลเลยเป็นกิโลหนึ่งเศร้าหาพันกีบ เนาะ ถือว่าแซ่บเด้อพี่น้อง นี่หวานๆเนาะสบา เด็กสี่สิเบิดเลยเด้นี่ ลืมลืมถ่ายเนาะถ่ายแต่ตอนซื้อบัดตอนมาผ่ากินแล้วลืมถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกัน ก็เลยมาคิดพ้อเนาะนี่ ยังยังสองหน่วยสุดท้ายนี่พี่น้อง กินมื้อละหน่วยมื้อละหน่วยเนาะ อืม แล้วก็เหลือนั่นก็ปันพี่ปันน้องเนาะเอาเมื่อบ้านก็ปันพี่ปันน้อง คนละหน่วยสองหน่วยอ่าเหลือน่ะก็มา เหลือมากินเองกะหาหกหน่วยนี่แหละเนาะพี่น้อง หมื่นหนึ่งเนาะถุงยางใหญ่หนึ่ง อืม อืม กรอบดีพี่น้อง หวานๆแซ่บๆซื้อได้เด้ออยู่บ้านห้วยพี่น้องหมักแตงนี่ซื้ออยู่บ้านห้วยแซ่บๆเบิ่งทรงก็คือสิอืมโอเคนะพี่น้องสบายก็สิได้ขอจบคลิปกินหมักแตงต่อกันเลยพี่น้องเด้อขอบใจผู้ที่เขารับชมเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี